นี่รากเต็มเลยครับนะครับ ปลูกแบบนี้ครับรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ เราสามารถ อ่าเก็บเกี่ยวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แทบจะไม่มี อ่าเสียเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับงั้นเดี๋ยว เราไปกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับการถอนให้นะครับเพื่อนๆผักชีครับ เนี่ยครับสวยสวยงามมากนะครับเนี่ยครับเวลาเราถอนนะครับเพื่อน นี่ครับมันจะมีอยู่ประมาณสักสี่ต้นเนี่ยครับเนี่ยครับมันถอนง่ายครับเนี่ยครับ นี่ครับมันจะเป็นจุกแบบนี้เลยครับมันมันไม่กระจายครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสวยงามครับเนี่ยครับ นี่ครับเวลาเราถอนก็ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับลำต้นก็ใหญ่ครับอวบดีครับคือเพราะว่าเมล็ดมันไม่ได้ชิดกันมากครับเพื่อนๆแล้วเมล็ดมัน ไม่ได้ซ้อนกันเยอะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยครับเนี่ยครับ นี่ครับ ครับวันนี้หลังจากที่เรา อ่าแช่เสร็จนะครับเราก็จะเอามาบ่มใส่ผ้าครับ บ่มใส่ผ้าผ่านไปประมาณสักสองวันนะครับเพื่อนเห็นไหมครับมันจะมี เนี่ยครับ อ่าตุ่มขาวๆครับเนี่ยครับ งอกออกครับ เริ่มเริ่มงอกออกมาแล้วครับเห็นไหมครับนะครับ นี่ นะครับมันจะเป็นรากขาวๆมา เริ่มออกมาแล้วครับ อ่าตัวนี้ครับเห็นไหมครับ เออนี่ครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็จะมา ย้ายลง ในถาดหลุมแบบนี้นะครับ ก็ จะย้ายลง ในถาดหลุมหลุมละสามเม็ดครับ อ้าวแอมลองใส่สิ ใส่ เนี่ยครับน้องก็จะแยก ใส่ไปหลุมละสามเม็ดสามเม็ดเนี่ยครับ ก็สาเหตุที่เราไม่ใส่เยอะนะครับเวลาเราเอาไปปลูกแล้วเวลา ผักชีมันโตครับมันจะได้ถอนง่ายแล้วก็ลำต้นมันก็จะใหญ่อะครับเพื่อนๆนี่ครับเสร็จแล้วเราก็กลบนะครับ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะครับหลังจากที่เราหยอดเมล็ดลง อ่าในถาดเพาะแล้วนะครับเนี่ยครับหยอดเมล็ดผักชีนะครับ เราก็จะ เนี่ยครับก็จะวางไว้ใต้สแลนแบบนี้ครับเพื่อนๆ อ่าจากนั้นเราก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับพอรดน้ำเช้าเย็นก็นี้อายุประมาณ อ่ายี่สิบวันนะครับหลังจากที่เราหยอดลงในถาดหลุมแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับยี่สิบวันจริงๆอ่ะคือ ประมาณสิบห้าวันนะครับก็สามารถเอาไปปลูกได้แล้วครับแต่นี้รู้สึกว่า <laughs> จะอ่า ไปยี่สิบวันแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังปลูกได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ นี่ครับก็คือต้นผักชี ที่เราหยอดเมล็ดไปครับเนี่ยเดี๋ยวให้ผมถอนนะครับ นี่ครับรากเต็มเลยครับหนึ่งหลุมเนี่ยครับก็จะมีประมาณสาม สี่ถึงห้าต้นนะครับ สามสี่ห้าต้นเนี่ยแหละครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นกล้าผักชีของเรานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายครับเนี่ยครับ เราจะหยอดใส่หลุมแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ประมาณ อ่าสิบห้าวันนะครับ เราก็จะย้ายลงแปลงครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปย้ายลงแปลงผมเตรียมแปลงไว้แล้วครับ เมื่อวานก็ทยอยปลูกไว้หนึ่งแปลงแล้ว นี่ครับต้นกล้าแข็งแรงครับเพื่อนๆ ต้นกล้าผักชี นี่รากเต็มเลยครับนะครับ ปลูกแบบนี้ครับรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ เราสามารถ อ่าเก็บเกี่ยวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ แทบจะไม่มี อ่าเสียเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับงั้นเดี๋ยว เราไปกันเลยครับผม ครับอันนี้ผม เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วครับใส่ปุ๋ยหมักไว้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะไป ปลูกกันนะครับ เนี่ยของเราก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะครับปลูกบนชั้น เตรียมแปลงแล้วรดน้ำให้ชุ่มนะครับใส่ปุ๋ยหมักอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปมาปลูกกัน เขาปุ๋ยหมักให้เข้ากันครับง่ายๆครับ นี่ไม่ค่อยได้เติมปุ๋ยหมักเท่าไหร่ครับเพราะว่า สารอาหารในนี้น่าจะเยอะครับคืออันนี้หมักดินนี้คือหลายปีแล้วเพื่อนๆเติมสารอาหารตลอดครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยหมักเยอะครับ ผักโตตลอดครับ โอเคเดี๋ยวผมสลับกล้องก่อน เริ่มปลูกกันเลยนะครับเพื่อน เนี่ยครับก็ง่ายๆเลยครับก็อันนี้คือ นะครับ กล้าผักชีของเรานะครับ แล้วก็เอาออกมาจากถาดหลุมแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ ง่ายๆเลยครับแล้วก็ เราก็จะ ทยอยปลูกไปเลยครับ ปลูกไม่ต้อง ไม่ต้องห่างมากนะครับเพื่อนๆ ประมาณคืบหนึ่งอะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จากตรงนู้นมา เอ๊ะ นะครับ สะดวกครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ทำงานง่ายครับสะดวก สำคัญก็คือ ผักชีเราอะครับก็สามารถเก็บเก็บได้แบบทุกต้นเลยครับเนี่ยครับ นะครับแบบนี้ครับเราก็ ปล่อยหลังจากเราปลูกแล้วครับอีกประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบวันนี่แหละครับเพื่อนๆเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย เมื่อก่อนเคยปลูกแบบโรยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มันจะมีบางจุดที่มันงอกเยอะแล้วก็ซ้อนทับกันนะครับมันซ้อนกันเยอะแล้วก็ทีเนี้ย ต้นผักชีอะครับมันไม่ค่อยโตครับมันไม่ค่อยอวบครับต้นมันจะ แค่แค่ครับแล้วก็มันจะ สูงยืดอะครับมันแข่งเหมือนกับแข่งกันสูงอะครับ เพราะว่ามันชิดกันชิดกันมากครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับ work ดีครับเพื่อนๆลองเอาไปทำได้นะครับง่ายๆเลย เนี่ยครับ ชึบ อากาศดีครับวันนี้ครับแดดออกครับ อ่าเริ่มสวยแล้วเพื่อนๆเริ่มเป็นแนวแล้ว ครับก็ทยอย ปลูกไปครับ แป๊บเดียวครับเสร็จละ ชั้นนี้ก็ยาวประมาณสามเมตรครับเพื่อนๆยาวประมาณสามเมตรกว้างหนึ่งเมตรยี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ทยอยปลูกให้เสร็จเลยครับ ปลูกด้านนี้ต่อ ดูแลง่ายครับรดน้ำเช้าเย็นครับโอ้กล้องตก กล้องหล่น ฝนน่าจะหมดแล้วครับ ลมเย็นดีครับ ชีผักชี ข้อดีของการปลูกบนแคร่แบบนี้นะครับ เพื่อนก็คือแบบว่าทำงานสะดวกครับ ไม่เจ็บหลัง <laughs> อยู่ในระยะอ่ายืนของเราพอดีเลยครับเนี่ยครับ แล้วก็ดูแลเรื่องวัชพืชอะไรง่ายง่ายครับ ไม่ค่อยมียาก ก็สรุปนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ ก็เริ่มจากการที่เรานำเมล็ดผักชีนะครับ เอาไปแช่นะครับ แช่ไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ เอามาบ่มครับเพื่อนๆ บ่มในในผ้าขาวครับ บ่มแล้วก็ให้มีผักชีมันเริ่มงอกอะครับ เมล็ดมันเริ่มงอกมาแล้วเราก็ อ่าย้ายลงถาดเพาะนะครับ ย้ายลงถาดเพาะแบบนี้นะครับ หลุมละประมาณ อ่าสี่เมตร ครับสามเมตรสี่เมตรนี่แหละครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะนี่พอมันงอกเยอะแล้วก็ เวลามันโตครับ ต้นจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยอวบครับ ต้นมันจะแคระครับ แล้วก็จากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็นครับ ทิ้งไว้ประมาณ อ่าอีกสิบห้าถึงยี่สิบวันนะครับ ก็สามารถ เก็บเกี่ยวได้เลยครับ ก็ต้องดูอีกทีนะครับ ถ้าสูงพอเก็บได้ก็สามารถเก็บได้เลยครับ <laughs> อันนี้ไม่ฟิกครับ บางครั้งมันก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ ปุ๋ยหมักอะไรถ้ามันถึงแล้วมันก็จะโตเร็วครับ ถาดหลุมนี่จะอยู่ ที่หนึ่งร้อยห้าหลุมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้ผักชี ทั้งหมดกี่ถาด ต้นกล้าทั้งหมดกี่ถาด ครับ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการปลูกผักชีนะครับเพื่อนๆง่ายๆครับ นี่ครับหนึ่งโต๊ะเนี่ยครับ มันจะใช้ เมล็ดผักชีนะครับ ประมาณสามถาดเพาะครับ สามถาดเพาะ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักชีที่เราปลูกแล้วนะครับเพื่อนๆก็ พร้อมที่จะเก็บแล้วครับเนี่ยครับ ผมก็ทยอยเก็บไปบ้างแล้วครับนู่นครับ ก็สวยดีครับเพื่อนๆ มันง่ายดีครับเนี่ยครับ เวลาเราถอนนะครับ มันก็จะเป็นจุกเป็นจุกแบบนี้เลย แล้วก็ประมาณสักสามจุกครับสามมัด แล้วก็ อ่าสามจุกแล้วก็เอาไปเป็นหนึ่งมัดประมาณเนี้ยครับเพื่อนๆถอนง่ายแล้วก็ล้างง่ายครับ แล้วก็มันก็ได้แบบ มัน อ่าแทบจะไม่ค่อยเสียเลยครับเพื่อนๆถ้าปลูกแบบนี้นะครับ สวยงามครับเพื่อนๆเราจะปลูกบนชั้นแบบนี้ครับ อันนี้ชุดของเมื่อวานที่ปลูก สวยงามครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับเพื่อนๆ เพาะใส่ถาดแล้วเดี๋ยวเราก็ มาวางไว้แบบนี้ครับนี่ สวยงาม ปลูกบนชั้นแบบนี้ครับเพื่อนๆเออง่ายดี คอนโทรลง่ายดีครับ แป๊บเดียวครับเพื่อนๆอันนี้หลังจากเราลงปลูกก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็ได้ได้เก็บแล้วนะครับ โอเค สวยงามครับสวยงาม ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับการถอนให้นะครับเพื่อนๆผักชีครับ เนี่ยครับสวยสวยงามครับ เนี่ยครับเวลาเราถอนนะครับเพื่อน นี่ครับมันจะมีอยู่ประมาณสักสี่ต้นเนี่ยครับเนี่ยครับมันถอนง่ายครับเนี่ยครับ นี่ครับมันจะเป็นจุกแบบนี้เลยครับมันมันไม่กระจายครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสวยงามครับเนี่ยครับ นี่ครับเวลาเราถอนก็ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับลำต้นก็ใหญ่ครับอวบดีครับคือเพราะว่าเมล็ดมันไม่ได้ชิดกันมากครับเพื่อนๆแล้วเมล็ดมัน ไม่ได้ซ้อนกันเยอะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยครับเนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้หนึ่งจุกครับหนึ่งจุก สองสามเนี่ยครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง สามครับเนี่ยครับก็ประมาณหลุมละสี่ต้นสามถึงสี่ต้นนะครับเนี่ยครับก็จะเป็น อ่าก็จะได้ผักชีหนึ่งมัดแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ นี่ครับง่ายๆครับเพื่อนๆแล้วก็สะบัดดินออกเนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ไป ฉีดล้างครับทำความสะอาดง่ายครับ เนี่ยครับ ปลูกแบบนี้ครับผมก็ปลูกแบบนี้ตลอดเลยครับอ่าได้ผลตลอดเลยครับเพื่อนๆ ได้ผล ทุกครั้งที่ปลูกเลยครับ เราไม่ได้หว่านไม่ได้หว่านแบบกระจายกระจายแบบนี้ครับอันนี้คือจัดการง่ายก็คือสามารถเก็บได้ทุกกอเลยครับเพื่อน นี่ครับ ง่ายๆครับ วันนี้เราจะเก็บไปประมาณยี่สิบมัดนะครับ เอาไปขายที่ ที่ท็อปนะครับวันนี้ ถอนง่ายๆครับ โอเคครับ ผมถอนเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างแล้วก็เอาไป แพ็คต่อนะครับผม นี่ครับ เต็มเลยครับ ชื่อ นี่ครับมุมสูง <coughs> โอเค ครับ หลังจากที่เราถอนมาแล้วนะครับ เราก็เอามาล้างครับเพื่อนๆ เอามาล้างเสร็จแล้วก็เนี่ยครับ ก็มัดแบบนี้ นี่สวยงามครับ มัดละยี่สิบบาทครับเนี่ยครับเพื่อนๆ ก็ประมาณสามกอครับ นี่ครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะติดบาร์ลนติดบาร์เลย เราก็จะติดบาร์นะครับ นี่ครับ ก็ติดบาร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า Billy Organic นะครับ ยี่สิบบาทนะฮะ สวยงามครับ อันนี้ก็ <laughs> แอบมาถ่ายนะ เป็นแตงกวา เป็นแฟง เป็นถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปขายกัน